สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คนแห่แซวทิดไพรวัลย์หลังเข้าทำบัตรประชาชน ใช้คำนำหน้าชื่อใหม่ จากกรณีที่ทิดไพรวัลย์หรือไพรวัลย์ วรรณบุตร ที่หลังจากสึกออกมาก็มีข่าวไม่หยุดทั้งในแนวดีและแนวร้าย ล่าสุด 7 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมาทิดไพรวัลย์ก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางหน้าเฟซบุ๊กส่วนตัว เป็นภาพของตนเองขณะไปทำบัตรประจำตัวประชาชนที่บ้านเกิดที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอบคุณที่ว่าการอำเภอท่าใหม่มากๆ ครับ เป็นนายโดยสมบูรณ์ ทั้งนี้หลังจากที่ทิดไพรวัลย์โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์อาทิ คุณนายไพรวัลย์ต้องร้องเพลงชาติไทยก่อนถ่ายบัตรไหมอะ ยินดีด้วยสุดปังจึ้งสุดๆ นายไพรวัลย์แล้วหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า พ.ศ. เหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ที่ทิดไพรวัลย์เข้ามาตอบด้วยตัวเองด้วยเช่น นายเท่ากับซึ่ง ทิดไพรวัลย์ก็ตอบว่านายเท่ากับนางสาว ตามด้วยคอมเมนต์นางสาวแพรหวานมิน อย่างนี้ได้ไหมคะ ทิดไพรวัลย์ก็ตอบว่า เขาตระกูลคิมครับ ไม่ใช่มิน และคิมแพรวานมีบัตรแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นต้น งานนี้เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มไปตามๆ กันกับการแซวครั้งนี้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ